บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากคณะนักศึกษาหลักสูตร ภูมิพลังแผ่นดิน กับการอนุรักษ์ฟื้นฟูย่านกะดีจีน คณะนักศึกษาหลักสูตรภูมิพลังแผ่นดินสำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ 1 ได้เล็งเห็นความสำคัญในการฟื้นฟูอนุรักษ์ไว้ ซึ่งสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ จึงได้ร่วมกับกลุ่มนักประวัติศาสตร์ จัดทำหนังสือ รากเหง้าชาวเทพกะดีจีนคลองสาน
ที่เราได้จัดทำทั้งหนังสือแล้วก็เว็บไซต์ไปเนี่ยเราก็ได้ลงสำรวจใหม่นะคะก็พบว่ามี มรดกวัฒนธรรมเนี่ยนะคะในทั้งสองย่านนี้อยู่ที่ประมาณ 121 แห่งนะคะก็เป็นจำนวนที่มากพอสมควรก็เป็น เครื่องยืนยันว่าเป็นย่านที่มีความสำคัญของกรุงเทพ
กะดีจีน สถานที่อันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ มีความหลากหลายทางมรดกและวัฒนธรรม อีกทั้งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่าทรงใช้ชีวิตในครั้งยังทรงพระเยาว์อีกด้วย
รากเหง้าชาวเทพที่กะดีจีนคลองสานเนี่ยจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า ตรงนี้จะทำให้ทั้งคนที่เป็นคนในสังคมเอง คนในชุมชนเองและคนนอกได้เข้าใจเรา คนในได้เข้าใจว่าเรามีความเป็นมาอย่างไรครับ
ก็ชุมชนย่านนี้นะฮะอย่างที่ว่าเป็นชุมชนประวัติศาสตร์เก่าแก่ อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราพลิกฟื้นกันไปมันก็ตั้งแต่อยุธยาตอนปลายต้นรัตนโกสินทร์สิ่งหนึ่งที่ชุมชนเหล่านี้มีเนี่ยมันคือต้นทุนที่มันไม่สามารถหาได้ ไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ มันต้องอาศัยระยะเวลา อาศัยคนในชุมชน อาศัย สิ่งต่างๆ ที่รวมตัวกันเกิดขึ้น
ไทยเบฟขอบันทึก คณะนักศึกษาหลักสูตรภูมิพลังแผ่นดิน กับการอนุรักษ์ฟื้นฟูย่านกะดีจีน เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน